สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่า ท่านผู้ชม นะครับมื้อนี้จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชม นะครับปูที่เพิ่นน้ำอยู่น้ำอยู่วัดป่าน้ำครูบาเนี่ยนะครับผมปู่วัดป่าเพิ่นอยู่พุ่นนะครับผม อ่า นะเพิ่นอยู่กุฏทั้งพุ่น นะครับครูบาวัดป่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นปูเพราะว่าเพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องเพิ่นกะนั่นแล้วท่านผู้ชมนะปู่วัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันได้สามหนึ่งตรงๆนะครับครูบาว่างวดนี้ นะครับรอถ้าเพิ่นฝันได้เพิ่นจะบอกถ้าเพิ่น ฝันบ่ได้เพิ่นบ่บอก นะครับครูบาว่ามื้อนี้นะครับผม เพิ่นฝันเพิ่นบอกครูบาแล้วท่านผู้ชมงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นจังบุญห้าได้โชคนำปู่เพิ่นนะครับ ปู่เพิ่นอยู่กับครูบานี่แหละพี่น้องอยู่วัดป่านะครับอยู่สองรูป กุดเพิ่นอยู่ด้านพุ่นพี่น้อง นะครับกุดอยู่ด้านพุ่นบ่าวเฒ่าก็เคยเข้าไป กราบนมัสการเพิ่นอยู่ท่านผู้ชมนะครับอยู่ด้านพุ่นละ นะครับ กุดเพิ่นอยู่ด้านพุ่นพี่น้อง นะครับกุดอยู่ด้านโน้นอ่านั่นพี่น้อง นะครับกุดอยู่ด้านนั้นนะครับ ปู่วัดป่าเอานะครับ อ่าหาได้โชคนำปู่ได้อพี่น้องเด้อนะเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับสามหนึ่งตรงๆหลักก็มาอ่าจะพามาฟังน้ำกันว่าครูบาวัดป่าเพิ่นฝันบ่พี่น้อง นะครับอ่าเป็นจังไดงวดนี้นะครับงวดเขาก็มีงวดหลุดก็มีนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศพี่น้อง อ่าพอเมืองลาวเพิ่นบ่สบายนะครับผม หญ้าจะขึ้นหกแน่พี่น้องเห็นบ่ครับ หญ้าขึ้นหกโอ้นะครับพอเพิ่นบ่สบายธรรมดาพอเมืองลาวเพิ่นจะออกมาวัดนะครับปฏิบัติขัดถูพี่น้องตัดหญ้าตัดหยัง นะครับ พอเพิ่นยังท่านได้ไข้แน่ พอเพิ่น นี่แหละพี่น้องนะครับผมป่วยนะครับ เอา นะครับ เข้าไปกราบนมัสการนะครับครูบาวัดป่าน้ำกันพี่น้องหลักก็ย่ำปู่อยู่ป่าช้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อมือนี้มาฟังมาชมน้ำกันนะครับปู่วัดป่า ได้มาแล้วท่านผู้ชมนะครับครูบาว่าปู่เพิ่นบอกมาแล้ว นะครับ เอาเข้าไปชมไปฟังน้ำกัน กราบนมัสการครับครูบาครับผม
อ่าสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
วันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะผมพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชม ครูบาว่า ปูที่อยู่น้ำกัน
แม่น
ธรรมดาครูบาจะจะว่าเอิญเพิ่นครูบาบ่ได้เพิ่น
เออเอิ้นเพราะว่า
เอิญปูบ่ครับผม
เอิ้นครูบา
เอิญปู
และเฉพาะคนทางนอกเขาก็เอิ้นปู่นะ
เอิญปูพี่น้องนะปู่อยู่วัดป่าได้อพี่น้องเด้อ นะครับปู่อยู่วัดป่านี่แหละอยู่วัดป่าน้ำครูบานี่แหละท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ตัวใดครับครูบา
ได้สามหนึ่ง
สามหนึ่งตรงๆโอ้
อืมล่างซ้ำ
เอาพี่น้องนะครับพาเป็นจังบุญได้พี่น้องได้งวดนี่นะครับ งวดนี้เพิ่นบอกมาแล้วป่ะครับผม
ครับเกินเกินมาแล้ว
เกินเกินมาแล้ว
แม่น
โอ้
สิแม่นหรือบ่แม่นเท่านั้นล่ะก็
ครับ เอานะครับหาเป็นจังบุญนะพี่น้องเนาะหาได้เป็นแนวทางหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องลองเบิงนะครับงวดนี้หาได้โชคนำปู่เพิ่นนะครับปู่อยู่วัดป่านะครับอ่าอ่าบ่าวเฒ่าจะลงมาเป็นคู่บ่าวกับบ่ได้เพราะว่าอ่าเขาเขาเจ้าเอิ้นเพิ่นปู่พี่น้องเอิ้นเพิ่นปู่อ่าบ่าวเฒ่าเอิ้นปู่แล้วกันนะพี่น้องเนาะปู่อยู่วัดป่าอ่าเพิ่นว่าจังไดครับงวดนี้ฝัน
เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นฝันเด้แต่เพิ่นบ่บอกบ่บ่ไล่เรียงความฝัน
ครับ
เอาเป็นโต
เพิ่นบอกเป็นตัวมาเลยเพิ่นฝันได้
เฮาก็อธิบายไปเพิ่นเออ
อ่า
แต่เพิ่นฝันจั่งใดจั่งใดเฮาบ่รู้
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นว่าอย่างไรครับ
ก็บอกเป็นโตแล้วแหล้ว
ครับผม
รายละเอียดเพิ่นบ่บอกเฮาก็บ่มีความสิเว้าเออ
อ่าบ่เป็นหยังนี่ละ เอฟ ซี เรียกนี่แหละครับผม
เราบ่เว้าเฮาก็เว้าไปแต่งบ่ได้แล้วเนาะ
ครับ
เฮาก็เว้าไปตามเพิ่นว่าจบแล้วก็จบ
อ่า เพิ่นบอกมาตัวไหนครับ
แปดสองสอง
แปดสองสองครับ
กับสามศูนย์
สามศูนย์
แม่น
สามศูนย์นี่ล่างมาเป็นยังไง
สิแม่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าแค่นี้เพิ่นบ่ได้ว่าล่างว่าหยัง
เพิ่นก็เน้นไปทางล่างหมดแล้วแต่งวดก่อนก็งวดก่อนก็อันก็สามหนึ่งน่ะล่างนะ
ครับ สามหนึ่งเพิ่นว่าล่างเลยแต่งวดนี้เพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าบ่ได้จังไดครับผม
โอ้ยล่างคักว่า เพิ่นว่าอยู่เดะ
เพิ่นว่าจังไดครับ
อันสามศูนย์นั่น
ครับ
มันเป็นเป็นเป็นสองคำมันมันสิเป็นล่างบ่ไปเท่าล่ะ
ครับ อืมสามศูนย์
เลยนั่นล่ะ
อ่า
กันบนพร้อมหามันแม่น
ถ้าสามศูนย์ก็เน้นล่างนะครับเนาะอ่าแปดสองสองนะครับ ตัดให้กับแปดสองสองสองแล้วก็สามศูนย์นี่หาปูเพิ่นว่าเน้นล่าง
น่ะ
ครับ อ่าเฮากับกันไว้นำท่านผู้ชมนะครับสามตัวสามศูนย์นี่
แม่น
อืมเอานะครับครูบาฟันดีบ่ครับครูบา
ฝันอยู่นั่นแหล้วจักมันสิเป็นแนวใด
ครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเนาะอ่า จะเป็นยังไงพี่น้องอ่าแต่ก่อนนี่ก็ถือว่าโอ้ครูบาได้พี่น้องได้ครูบาวัดป่าได้แม่นนะครับก็มีงวดเขางวดบ่เขานะครับท่านผู้ชม
ในพรรษาบ่ปานใด
อ่านะครับงวดบ่เขาเฮาก็ว่าบ่เขาแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เดินทางมาหาครูบาคือเก่าพี่น้องนะครับเพราะว่าปู่อยู่ป่าช้ากับแม่นอยู่ปู่ก็ให้แล้วนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะลงนะครับลงของปู่อยู่ปู่อยู่วัดป่านะครับ
โอ้ยก็
ปู่อยู่วัดป่าแล้วก็ย่ำปู่อยู่ป่าช้าให้นำแล้วก็ครูบาวัดป่านำพี่น้อง
เออ
อ่า
โอ้ได้ได้หลายหม้องเลือกเอา
ครับ
มักตัวใดก็
ฝันแล้วบ่ครับผม
ฝันฝันผู้ชายหามหมูอยู่วะ
ครับ
หามหมูลงมาจากภู
ครับ
แล้วไปพ้อครูบาหรือไปเดินธุดงค์หรือจั่งใดนี่ล่ะ
ครับ
หามหมูลงมาจากภูนะเอ้าจารย์เขาว่าเลขมันสิออกก็ได้ว่าซั่น
ครับ
ห้าเก้าเก้า
หาเก้าเก้า
แม่น
โอ้ อ่า
ห้าเก้าเก้า
หาเก้าเก้า
แม่น
ตัวนี้เลย
แม่น
กระตัดก็ได้หาเก้ากับเก้าเก้าแค่นั้น
แม่น
โอ้ ของปูอยู่ปูอยู่วัดป่าคือแปดสองสอง มีแต่เบิ่นเถอะน้องงวดเนี่ย
จักแล้ว
อ่าของครูบา เขาเขาหามหมูมา
หาม
หามหมูมา
ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคนหามหมู
หาหมูหาหมูป่า
หามหมูกับผู้ชายสองก็จะว่าเป็นหาเก้าหาบ่แต่ว่าเขาบอกว่าหาเก้าเก้า
แม่น
ครับ
ห้าเก้าเก้า
เออ
ก็เว้าตามเขาหั่นแหละ
อืม
อันเพิ่นว่าเพิ่นอันโอ้ยมื้อนี้หมานนะเนี่ยเขาคุยกันเขาหมานทั้งหมูแล้วฟ้าวๆอ่ะเขาได้เลขมาจากทั้งผู้
อืม
เขาได้หมูมานำเขาก็เลยมาสวนทางกับครูบาเขาก็เลยบอก
ครับ ตัวได้ก็ครับ
ห้าเก้าเก้า
หาเก้าเก้า
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาเก้าเก้า กระตัดก็ได้หาเก้าเท่านี้ป่ะครับ
แม่นเก้าเก้า
ฝันแค่นี้
กับอีกตัวหนึง
ครับ
ฝันได้แต่ต่องวดพุ่น
ครับผม
แต่ครูบาบ่มักมันขี้ร้าย
ครับผม
ตัวนี้เน้นลางเลย
เน้นล่าง
อ่า
ครับ
ลางตัวเดียวโคโลปกโลด
ล่างตัวเดียวโคโลปก
คืออันฝัน ต่องวดเลขขี้ร้ายก็เลยโอ้ยบ่บ่ฟ้าวลง
ครับ
ก็เลยปัดไปว่าโอ้มันยังบ่คัก บัดนี้มาฝันไปถูศาลา
ครับผม
ไปถูศาลา บัดนี้แหละเพิ่นเลยบอกว่าอย่ามาถูเทิงๆมันมันมีเณรเพิ่นถูแล้ว อันคุ จานลงไปถูตารางพุ่นว่าซั่น
ครับ
ลงไปถูอยู่ตารางพุ่นหลวงครูบาก็ลงไปถูตาราง
ครับ
ถูไปแล้วไปไปพ้อเงินเหรียญสิบ
ครับ
เงินเหรียญสิบเนี่ยมันเป็นสิบบาทเด้บ่มีเหรียญบ่บ่มีหัวมีก้อยเด้
ครับ
พลิกมาทางนี้ก็สิบบาท
สิบบาทเป็นเหรียญสิบ
เขียนคำว่าสิบบาท
เออ
พลิกทางนี้ก็สิบบาท
ครับ ตัวได้ละครับบัตรก็เลย
ไม่ก็สิบโคโลแล้วเนาะ
อ่าล่าง
แม่น
นะครับ หนึ่งศูนย์พี่น้อง
แม่น
ล่างหนึ่งศูนย์อ้าวท่านผู้ชมบาทนี่
ฝันจังซี่เด้
นะครับมาเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับผม หาผู้เพิ่นรอนะพี่น้องเนาะอืม หาผู้เพิ่นรอเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วปูเพิ่นฝันได้สามหนึ่งพี่น้อง นะฝันว่าได้ล่าง สามหนึ่งได้มาครับผม
แม่น
นะครับแล้วก็เบ้าเทาย่ำปูอยู่ ปู่อยู่อันนี้ปู่อยู่วัดป่าได้อพี่น้องเด้ออันนี้ปู่อยู่ป่าช้าท่านผู้ชม นะครับอันนี้ปู่อยู่วัดป่า อันนี้ปู่อยู่ป่าช้าย่ำให้นำ นะครับ อ่า นะครับปู่อยู่วัดป่าท่านผู้ชมแปดสองสอง นะครับแปดสองสองสองแล้วก็สามศูนย์เพิ่นว่าเน้นล่าง นะครับหาได้โชคนำเพิ่นพี่น้องหรือเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับครูบาว่างวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นฝันได้คักสามหนึ่งได้ตรงๆ
งวดก่อนกับเขาเด้
ครับงวดห้าหกกับเขาของเพิ่นโอ้เอาพี่น้องงวดนี้ผู้ใดห้ามัก น้ำปูอยู่วัดป่านะครับผม แปดสองสองนะครับตัดกับแปดสองกับสองสองแต่ว่าสามศูนย์เพิ่นเน้นล่าง นะครับปู่อยู่ป่าช้าห้า หกเจ็ดศูนย์หกเจ็ด นะครับหกเจ็ดกับห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับปู่อยู่ป่าช้าแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับแคปหน้าจอนะครับผมอ่า แล้วก็ ครูบาวัดป่าพี่น้อง นะครับครูบาวัดป่าอ่ะ นะครับครูบาวัดป่า กับเลขธูปครูบา ลงย้ำให้นำเด้อพี่น้องมื้อนี้ นะครับ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตามที่ครูบาเราความฝันให้ฟังนะครับ
แม่น
ว่าเห็นผู้ชายเขาเจ้า
หาหมูป่า
หาหมูหาหมูป่ามาเขาเจ้าบอกว่า นี่ละ
เขา
หาหาเก้าเก้านี่ละ
แม่น
อ่าบ่าวเฒ่าก็ตัดให้หาเก้าเก้าเก้าเน้นตัวไหนครับ
เฮ้ย ครูบามัก
มักตัวไหนครับ
นี่
มักครูบามักหนึ่งศูนย์นะพี่น้องเด้อนะครับหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
แม่น
นี่ครับ หาเก้าเก้าบ่าวเฒ่าก็ตัดให้หาเก้าเก้าเก้า นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เลขธูปครูบาจุดคืนจุดมือวันพระพี่น้องมือบุญข้าวสากวันที่เจ็ด นะครับจุดวันพระวันพระใหญ่ที่ผ่านมานะครับจุดได้หกห้าแปด นะครับแปดห้าหก นะครับเลขธูปบ่าวเฒ่าตัดให้นำหกห้าหกแปดแล้วก็ห้าแปดแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับครูบามักคักขึ้นหนึ่งศูนย์
แม่น
นะฝันฝันตั้งแต่ตรงวดที่แรกบ่มักกันมาครับผม
บ่มัน
อืม
มันขี้ร้าย
อ่า
มันเลยมาซ้ำอีกนะก็เลยมัก
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อห้าเก้าเก้านะครับห้าเก้าเก้าเก้าล่างหนึ่งศูนย์ นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเป็นแนวทาง นะครับแล้วก็แคปหน้าจอไอ้ ปู่อยู่วัดป่ากับปู่อยู่ป่าช้านำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่า ปู่อยู่วัดป่าโอ้ ครูบาว่าเขาตั้งแต่งวด หาหกผลมาครับหกหา
แม่น แม่น
โอ้เขาตั้งแต่งวดหกหา
โอ้ตรงได้เลยเพิ่นบ่ตก
แล้วก็มาสามหนึ่งอีก อ่างวดนี้แปดสองสองแปดสองสองสองแล้วก็ล่างสามศูนย์ นะครับ ปู่อยู่ป่าช้าห้าหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหกเจ็ดกับห้าเจ็ด นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับผมบ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชมขอบคุณปู่อยู่ป่าช้านะครับกราบขอบบุญขอบคุณ ปู่อยู่วัดป่าน้ำพี่น้องนะครับ ปู่อยู่ป่าช้าพร้อมท่านผู้ชม นะครับสาธุครับครูบาครับ
เออสาธุสาธุ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับให้โชคให้มานให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะเป็นแนวทางพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้เบิ่งไว้ซื่อๆเท่านี้แหละนะครับท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ